สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามีกับน้องแบทแมนมาเล่นเกม เกมอะไรครับ
Roblox
Roblox ครับ โอ้โห มาถึงทำแม่เลย Roblox มาเล่นแบบ Steal A Brainrot นะคะ วันนี้น้องแบทกลับมาแล้วนะจ๊ะทุกคน มีใครคิดถึงน้องแบทแมนบ้าง
ขอตัว ขอหนึ่งตัว
เดี๋ยวเปิด เข้ามา น้องแบทขอตัว จากพี่ FC ให้มาทั้งนั้นเลย เฮ้ย เหมือนตัวมันหายไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย ตัวเดียวนะครับ
เอาตัวแทงสุดของบ้านแบบนี้มานะ
แรงสุดเลยเหรอ
เฮ้ยของดีมาขาย
ไหน
2.5M
ขอ
ตัวนี้
ไหนไหน
2.5M นี่
ขอนะ แบทจะเอาปะ
ไม่เป็นไร
แบทให้มีเหรอ
2.5M แค่เตือนเลย เฮ้ยไปล็อกฐานสิมามี
เอาฐานเปิดเหรอ เอ้าทำไมมันชอบเด้งๆออกมา
ปูบาโรลี่โรลี่โรลี่หนูครับตัวขาตัวนั้นไปละ
แบทแมนแบทแมนดูให้มามีหน่อยดีว่าตัวนี้คือตัวอะไร
ตัวอะไร มันจะมีตัวเชฟปูเดินออกมาตัวที่เป็นปูเชฟอะ
ตัวปูนะ
ปูเชฟ
ถ้ามีบอกด้วยนะ หรือไปดูพี่
เคยเจอหลายรอบ
FC สิว่ามีมั้งไหม ไม่อยาก
ปูเชฟ
แต่ถ้ามี <laughs> อะไรนะ ตามมาครับพี่แซสุจะให้
ขอด้วย
เดี๋ยวบอกพี่เขาก่อนพี่เขาบอกว่าไลฟ์ไหมวันนี้ไม่ไลฟ์
มาอ่านว่าน้องแบทค่ะพี่แซสุ น้องแบทเลยค่ะ
พี่แสนสุข พี่ FC ค่ะน้องกลับมาเล่นแล้วมีใครใจดีให้ตัวดีๆน้องแบทบ้างไหม
ใช่เหรอ พิมพ์ผิดครับ ให้ผมเหรอครับ
น้องแบทกลับมาแล้วนะน้องแบทไม่สบายกลับมามีใครจะปลอบใจน้องด้วยตัวดีๆบ้าง มีไหม หรือปลอบใจหมามีเพราะว่าหมามีต้องดูแลน้อง ตลอดทั้งอาทิตย์ไม่ค่อยได้นอนเลย ฐานมันอยู่ไกลกับตรงที่
ผมติดอยู่ในนี้
ออกอีก50 วิ
หนูเอาไม่ได้อะ แต่ทาลาล่าพี่เขามาอยู่ในมือ
ดักรอ40 วิฐานจะเปิดก่อนนะสิ ฐานก็อยู่ไกลไกล นี่มี2ชั้นเองแบทมีกี่ชั้น50 วิทันอยู่ แบทมี3ชั้นเลย เอา2ชั้นแบบนี้
หนูรอไม่ไหวเนี่ย
รออะไรครับ
มันออกไม่ได้อะต้องรอเวลา
พี่เขาล็อกเหรอ
นี่เขาว่าเนี่ยมันคือว่ามันขึ้นโหมดเปิดให้คนออกนะ
เออบางทีมันบั๊กนะเอ้ยแต่ตัวน่ารักมาก
แต่ทำไมผมออกไม่ได้ แพงกว่าไอ้รูตาล่าอีก ต้องมานั่งรออีก
ไหนตัวดีไม่เห็นมีตัวดีแต่การันตีตัวดีเนี่ย ตัวนี้เหรอดีแล้วเหรอ
มามี
ซื้อไว้ก่อน
หนูเห็นมามีซื้อตัวไอตัวหมีแพนด้ากล้วย ไม่ดี
ดีไหม
ไม่ค่อยดีมาก
อ๋อเหรอก็มันไม่เห็นมีตัวดีเลยบอกการันตีตัวดีออกมาไม่เห็นมีตัวดีออกมา
ทำไมหนูเดินออกไม่ได้
อย่าลืมเตือนนะตัวอะไรนะตัวปูเหรอ
ตัวปูเชฟอะเชฟปูอะ
ไม่มีใคร มีใครมีปะ
หนูรอเวลานานแล้ว หนูเคยมีอยู่
ดูสิมีใครมีตัวปูบ้าง
ปูเชฟไม่ใช่ ปูปกติปูแบบเชฟอะ
ปูแบบเชฟ ระดับอะไรดีสุด
ระดับ secret เอ้ยระดับ OG
OG
OG ก็คือ
OMG
OG ไม่ใช่ OMG
อ้าวแล้วแบทตัวที่แบทขอหมีมา
ตัวอะไรยังไม่ได้ขอเลย
ไม่ขออะไรอะตัวที่แพงที่สุดอะ
เฮ้ย ตัวโคตัวนี้มาขาย mythic ของดี
เฮ้ยขอ ไหนไปไหนละ
ตัวนี้ที่มามีให้หนูซื้อมาให้หนูเก็บให้ พี่ซื้อ
อ๋อ
นี่ไงหนูได้ตัว
อ๋อทำไมแบทได้ตัวดีอะ
ไอ้นี่ secret ทาราเล่หลุด ขาย ไอตัวที่หนูขอมามีมาหนูขายไปแล้ว
โอ้ ขายทำไมอะ
ทำไม
ที่หลังขอมาให้เก็บถ้าขอมาขายไม่ให้
นี่ไงตัว secret
ไหน
ที่พีเอพีให้มาอันนี้มันเป็นตัว secret
ไม่แบทแมนอย่างนี้เลยนะ
เ
พี่ FC อุตส่าห์ให้มามีมาลูก
อ้าขายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะขายทำไมไม่คุ้มเอาไว้เก็บเงินไม่ดีกว่าหรอ
ตัวที่มันมีให้มากับตัวที่พี่ FC ทิ้งให้เมื่อกี้ตัวที่พี่ FC ทิ้งให้เมื่อกี้มันแพงกว่า เลยเอาตัวนั้นออก
อ่ะก็ ผ่านได้มีต้องเยอะต้องแยะ
ครับนี่ ตัวอะไร ไอตัวหมูแล้วก็จระเข้บมมา แต่ไม่รู้จะค้าไอตัวนี้ดี
มีตัวดีออกมาอีกไหม
แต่มันต้องใช้บาลาโรลี่ดี
แบททำไมกระโดดได้อะ ใน skill เหรอ <laughs> ขึ้นไปทำไมบนนั้นนะทุกคนดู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 เด็กแสบเขากลับมาแล้วจ้ะ เขาแสบแค่ไหนดูจ้ะ ตามหาเด็กแสบ
บ้านนี้มี secret อยู่
เฮ้ยเรามาเล่นซ่อนแอบแบบนี้กันไหม
ไม่หนูจะเรียกคอยขโมยคน
เอาบอกอะไร
หนูดักขโมยบ้านนี้เขามีตัว secret ติด
บ้านไหน
บ้านนี้ อีก 30 วิ
นี้อะไรอ่ะ ขอตัวผมหน่อยจะเอาไปฟาร์มเงิน
มีตัวขโมยเหมือนกัน มาเอาของเหมือนกันหรือ เฮ้ยบ้านหนูมี secret อยู่แล้วหนูโดนประตูหนูไม่ได้ล็อก
อ่ะ พี่เซตสุทำอะไรกันนะ
ปิดประตู มีตาเป็นบีแล้วนะ นี่หนูมีตาเป็นบีแล้วนะ หนูมีตาเป็นบีแล้วนะ
บีแล้วเหรอเออมีก็บีเหมือนกัน
ใช่ ก็หนูไปจิตจากพาราเล่ที่พี่ให้มา
เอ้า
หรือเปล่า
ทำไม เอ้า
ทำไมอะไร
นี่มันไม่ได้ฐานมีนี่มันฐานใครเนี่ย
แต่มามีถูกเปิดอยู่
เอ้า ตรงนี้มันไม่ได้ฐานมีนี่เข้าผิดฐาน <laughs> ว่าอยู่ ใครเอาอะไรของมีไปเนี่ย แบท
เดินวิ่งเข้าฐานหนูค่ะ
เอาอีกแล้วนะ
อย่ามายุ่งอ้าวหนูล็อกมามีแล้วมันไปโดนพี่อย่างนั้นแล้วมาโดน
อ่ะ โดนมีด้วยแหละ
มาด้วยกันเลย
ใครเหยียบนี้ ขอตัวหน่อยครับ แบทแมน
เจอรังผึ้งมหาปลัย
อย่า
ระเบิดเต้น
อย่าแกล้งกันดิ
อีปะปีปะโปโปปา
เนี่ยกลับมาเป็นเด็กแสบเหมือนเดิม อ่านเปิดยังเนี่ย
ไม่โดนเลย
เอ้า
เจอระเบิดเต้น
อย่าเพิ่งแกล้งดิเดี๋ยวฐานเปิด แบทแมน
อะไร
อย่าเพิ่งแกล้ง เฮ้ย 5 4 3 2 1
โอ้ย เฮ้ยมีบอมบาดีโลคอคอดีโลมาขาย ผมยังไม่ต้องการหรอก เป็นตังนาที
ไหนแบทอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย ตัว 500K มาขายเฮ้ยมีฐานคนเปิดแต่ไม่มีของดีเลยนี่ไงมีปูเชฟ
ไหนอะ ไหนไหนไหน
อะไรมันปูเชฟ
ไหนละบูเชฟ
เร็วๆคือดูตรงนี้ไม่ใช่หาไปทางนั้นอีกตัวไม่อยาก
ไอเจออันนี้ก่อน
เร็
ไหนไหนปูเชฟ
วๆ หานะเร็วๆวิ่งมีคนขโมยปูเชฟ
ไหนละปูเชฟ
เร็ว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 
ไหนไหนไหนปูเชฟ
นี่บ้านหลังนี้
ไหนบ้านหลังไหน
ข้างหลังแน่นะ
บ้านหลัง นี่เหรอ
ไม่ใช่หลังนึง เฮ้ย
หลังนี้เหรอ
ไม่ต้องพูดเยอะหนูเรียก
ไหนอะปูเชฟอ๋อปูเชฟ แบทปกป้อง
ฟังแล้ว
บอกให้หน่อยว่ามัมมี่ขอไปนี่ ไปอะไรนะ
นี่ไอคนนี้มัน
เอ้ย บอกว่ามัมมี่จะเอาไปนี่
จะสูงเลย
บอกพี่เซสุว่ามีจะเอาไปรีเบิร์ด แล้วฐานคุณก็อยู่ไกลเหลือเกินนะคุณมัมมี่ค่ะ
จะมาขโมยไหมนะ
ได้ยังนะ
ปูชงปูเชฟก็ไม่ต้องเอาฐานนี้มันมีปูเชฟอยู่ด้วยซ้ำแล้วมัน
ได้ปูเชฟแล้วเนี่ย เอาได้ครบแล้วแต่รีเบิร์ดยังไม่ได้ต้องไปฝากตัวกันนะ
อะไรเนี่ยไม่ต้องมาฝากตัวด้วยไปฝากตัวคนอื่นไป
ฝากให้แบท
ไม่เอา
อ้าว งั้นเดี๋ยวค่อย rebirth
เฮ้ย ขี้เกียจปาก
รอบอื่น
แต่ก็
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โดนขโมยแล้วก็โดนด่า
อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคน จุ๊บจุ๊บ